ทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามจะรณรงค์ให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่ม 608 ฉีดเข็มกระตุ้นกันตอนนี้สถิติของการฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยเยอะแค่ไหนยังไงแล้วคะคุณหมอ
จริงๆเนี่ยก็ กลุ่ม 608 เนี่ยเป็นกลุ่มที่ ได้มาฉีดเนี่ย ที่จริงก็เป็นไปตามเป้าหมายอยู่นะครับยกเว้นแต่ก็ยังมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับสาเหตุที่เราพยายามกระตุ้นให้คนกลุ่ม 608 มาฉีดเนี่ย เนื่องจากเราพบว่า จำนวนผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับจะเป็นกลุ่ม 608 ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับหรือฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับ
ค่ะ
ประมาณสัก 70% นะฉะนั้นถ้าได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็รวมทั้งฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยก็จะช่วยป้องกันการเสียชีวิตกับการป่วยหนักได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่ม 608 เนี่ยเข็มที่1เนี่ยฉีดไปถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เข็มที่2ที่ครบนี่ก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 70 ปลายๆแล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ค่อนข้างสูงนะครับครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ยังมีบริการการฉีดให้ประชาชนคนไทยฟรีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังสถานพยาบาลทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ย ก็มีบริการฉีดนะครับ ให้ มีวัคซีนทุกประเภทนะครับทุกกลุ่มอายุด้วยนะครับสำหรับทั้งเด็ก
ค่ะ
ตั้งแต่6เดือนขึ้นไปจนถึง วัคซีนสำหรับผู้ใหญ่นะครับและเรายังมี
ค่ะ
เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปสำหรับบางกลุ่มด้วยนะครับเช่นกลุ่มที่เป็น สร้างภูมิต้านทานไม่ดีกลุ่มกินยากดภูมิต้านทานนะครับ กลุ่มที่รักษาเรื่องของ
อืม
พวกล้างไตเทียมอะไรต่างๆนะครับเราก็มีภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่เราใช้ตัวย่อว่า
ค่ะ
LAB นะครับ LAAB ให้บริการฟรีสำหรับคนไทยนะครับครับ